คืออย่างนี้ครับ คือว่ามีลูกเล็กแล้วเขาชอบมาล็อกประตูครับ แล้วมันอันตรายมากถ้าเขาล็อกใช่ไหมครับ แล้วก็เขาจะถูกขังอยู่ข้างใน ก็เลยไปซื้ออันนี้มาครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าป้องกันเด็กล็อกประตูอ่ะสมมตินี้นะครับ เราใส่เข้าไปดู หมุนหมุนนี้นะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็แคปเข้าไป มือสั่นนะ <laughs> ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็หมุนตรงส่วนนี้เข้าไปปุ๊บ ทีเนี้ยน้องๆหนูๆครับ เขาก็จะไม่สามารถล็อกได้ครับ เขาเปิดไม่เป็นไง แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่ก็คือจับตรงนี้ แล้วก็คือจริงๆมันก็คือมันล็อกไม่ได้แล้วครับ ถึงน้องเขาจะเปิดได้ แต่เขาก็ล็อกไม่ได้นึกออกไหมนอกจากเขาจะหมุนตรงนี้ออกมา ซึ่งเขาคงทำไม่เป็นขนาดนั้นกว่าเขาจะทำเป็น เขาคงโตจนเข้าใจแล้วว่าการล็อกเนี่ย เขาคงปลดล็อกได้ คือประเด็นน่ะ เด็กต่ำกว่า3 ขวบอะครับ อันตรายเพราะว่าเขาเปิดอาจจะเกิดตกใจแล้วเปิดล็อกไม่ได้ไง สรุปก็คือตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ดูเห็นไหมครับ เราเปิดได้ใช่ไหมเดี๋ยวพอน้องโตขึ้น น้องเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่ต้องล็อกขังตัวเองไว้ข้างในเขาสามารถปลดได้ไง นี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองดูครับ ลองไปใช้ดูผมว่าก็คือมีลูกเล็กก็ต้องมีแบบนี้แหละครับ accessory เอาไว้ป้องกันนะครับ